รถไฟแห่งอนาคตได้มาถึงแล้ว นี่คือ Nexus Velocity Train 2025 รถไฟที่ถูกขนานนามว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีระดับโลกที่จะเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางของคนไทยไปตลอดกาล Nexus Velocity 2025 เป็นรถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ที่ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Fusion of Power and Elegance หรือการผสมผสานระหว่างพลังและความสง่างามอย่างลงตัว ทุกเส้นโค้งของตัวรถทุกเส้นสายของดีไซน์ถูกออกแบบเพื่อให้สะท้อนถึงความล้ำยุคและประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นความเร็วการประหยัดพลังงานหรือความเงียบขณะวิ่ง รถไฟรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีแม่เหล็กนำทางขั้นสูง ทำให้สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 620 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีโหมดประหยัดพลังงานที่ปรับอัตโนมัติตามสภาพเส้นทาง ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าลงได้มากกว่า 30%เมื่อเทียบกับรถไฟความเร็วสูงทั่วไป โครงสร้างของ Nexus Velocity ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแบบใหม่ที่แข็งแรงกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ถึง 2 เท่าแต่มีน้ำหนักเบากว่าทำให้ลดแรงต้านอากาศและช่วยให้ระบบเบรกแม่เหล็กสามารถทำงานได้อย่างนุ่มนวล ปลอดภัยและเงียบสนิทแม้ในความเร็วสูงสุด เมื่อเข้าสู่ภายในตัวรถคุณจะพบกับโลกของความสะดวกสบายเหนือระดับ ห้องโดยสารของ Nexus Velocity 2025 แบ่งออกเป็น 4 ระดับชั้นได้แก่ Velocity Premier Suite Platinum Class Executive Class และ Velocity Smart Economy ทุกที่นั่งถูกออกแบบด้วยระบบ BioEco Adaptive Seat ที่สามารถปรับตามสรีระผู้โดยสารได้อัตโนมัติ ทั้งองศาพนักพิงความร้อนและแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้คุณรู้สึกสบายแม้ต้องเดินทางหลายชั่วโมง สำหรับห้อง Velocity Premier Suite ถือเป็นระดับที่เหนือที่สุดในรถไฟยุคใหม่ ห้องโดยสารนี้มีเพียง 8 ห้องต่อขบวนตกแต่งด้วยวัสดุหนังแท้ระดับพรีเมียมจากอิตาลี พร้อมหน้าต่างแบบ Smart View 360 องศาที่สามารถเปลี่ยนโหมดจากกระจกใสเป็นจอแสดงผลเสมือนจริง ให้ผู้โดยสารชมวิวเสมือนบินอยู่เหนือเส้นทางจริงได้แบบเรียลไทม์ ขณะที่ใน Platinum Class ผู้โดยสารจะได้สัมผัสความหรูหราแต่เข้าถึงได้มากกว่า เบาะนั่งปรับเอนได้ 180 องศา มีจอแสดงผลส่วนตัวขนาด 22 นิ้วระบบเสียง 5.1 Surround และ Wi-Fi ความเร็วสูง 6G UltraLink ที่เร็วกว่า Wi-Fi บ้านทั่วไปถึง 10 เท่า Executive Class เหมาะสำหรับนักธุรกิจและผู้ที่ต้องการพื้นที่ทำงานระหว่างเดินทาง โต๊ะทำงานแบบอัจฉริยะที่สามารถชาร์จไร้สายได้หลายอุปกรณ์ พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงในภาษาไทยเต็มรูปแบบ และสุดท้าย Velocity Smart Economy ที่ถูกออกแบบให้ทั้งทันสมัยและสะดวกสบายเกินราคา เบาะผ้าใยนาโนที่ระบายอากาศได้ดี หน้าจอแสดงข้อมูลการเดินทางส่วนตัว และพื้นที่เก็บสัมภาระที่ขยายได้ด้วยเทคโนโลยี Flex Zone Storage นอกจากความหรูหราแล้ว Nexus Velocity 2025 ยังโดดเด่นเรื่องระบบความปลอดภัยขั้นสูง Aegis RailGuard 5.0 ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์วิเคราะห์เส้นทางและตรวจจับความผิดปกติได้ล่วงหน้า เช่นการสั่นสะเทือนที่ไม่ปกติแรงลมจากเส้นทาง หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวของสัตว์บนราง โดยระบบจะปรับความเร็วและแจ้งเตือนอัตโนมัติให้กับศูนย์ควบคุมกลาง อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้รถไฟรุ่นนี้เหนือกว่า คือ Quantum Track Guidance System ระบบนำทางด้วยคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ช่วยให้การเดินทางมีความแม่นยำสูงสุด คาดเคลื่อนเวลาถึงปลายทางไม่เกิน 2 วินาทีในทุกเที่ยวการเดินทางถือเป็นสถิติที่ไม่มีรถไฟใดในโลกทำได้มาก่อน ในด้านสิ่งแวดล้อม Nexus Velocity ได้รับการยกย่องว่าเป็น รถไฟสีเขียวแห่งอนาคต เพราะใช้ระบบพลังงานหมุนเวียนแบบผสม ทั้งไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จากหลังคารถ และพลังงานลมจากช่องนำอากาศด้านข้าง ซึ่งช่วยลดการปล่อยคาร์บอนลงถึง 70%เมื่อเทียบกับรถไฟพลังไฟฟ้าทั่วไป ทางสถานีปลายทางของรถไฟ Nexus Velocity 2025 ก็ล้ำสมัยไม่แพ้ตัวรถแต่ละสถานีถูกออกแบบให้เป็น ศูนย์กลางอัจฉริยะ ที่เชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่น ๆ อย่างไร้รอยต่อทั้งรถไฟใต้ดินรถไฟฟ้าและแท็กซี่ไร้คนขับผู้โดยสารสามารถเช็คอินแบบดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเพียง 10 วินาทีก่อนขึ้นขบวน Nexus Velocity ยังมาพร้อมกับ Velocity Lounge พื้นที่พักผ่อนสุดหรูที่สถานีใหญ่ทั่วประเทศ เสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มระดับพรีเมียม รวมถึงบริการผู้ช่วยส่วนตัวอัจฉริยะที่คอยดูแลผู้โดยสารตั้งแต่เช็คอินจนถึงลงจากขบวน สิ่งที่ทำให้ Nexus Velocity โดดเด่นยิ่งกว่าความเร็วคือ ประสบการณ์การเดินทางที่ไร้รอยต่อ เพราะทุกระบบเชื่อมต่อกันด้วยเครือข่าย AI เดียวกันตั้งแต่การจอง การตรวจสอบสัมภาระไปจนถึงระบบรักษาความปลอดภัยภายในขบวน ระบบสื่อสารในรถไฟยังใช้เทคโนโลยีโฮโลแกรมซึ่งสามารถสร้างภาพโฮโลแกรมสำหรับการประชุมหรือสนทนาแบบเสมือนจริงระหว่างเดินทาง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้โดยสารสายธุรกิจหรือผู้ที่ต้องการใช้เวลาอย่างคุ้มค่าทุกนาที สำหรับคนรักความบันเทิง Nexus Velocity มีโหมด Immersive Journey ที่เปลี่ยนหน้าต่างเป็นจอภาพยนตร์พาโนรามา ผู้โดยสารสามารถเลือกชมวิวในธีมต่างๆ เช่น ทะเลอันดามันยามเช้า หรือภูเขาทองตอนพระอาทิตย์ตก พร้อมเสียงบรรยายเสมือนจริงรอบทิศทาง ในปี 2025 Nexus Velocity ได้เริ่มให้บริการเส้นทางหลักคือ กรุงเทพมหานครเชียงใหม่ภายในเวลาเพียง 2 ชั่วโมง 20 นาที และเส้นทางขยายในปีต่อไปจะครอบคลุม กรุงเทพมหานครภูเก็ตและกรุงเทพมหานครหนองคายเพื่อเชื่อมต่อกับระบบรถไฟความเร็วสูงลาวจีนอย่างสมบูรณ์ รัฐบาลไทยคาดว่า Nexus Velocity จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของการเดินทาง ด้วยเทคโนโลยีระดับโลกที่พัฒนาโดยความร่วมมือของวิศวกรไทยและต่างชาติ เป็นโครงการที่ไม่เพียงสร้างความสะดวกสบาย แต่ยังผลักดันเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก และที่สำคัญ Nexus Velocity ยังมีแผนเปิดตัวเวอร์ชันพิเศษ Royal Velocity สำหรับการเดินทางของบุคคลสำคัญและงานทางการ ที่จะมอบประสบการณ์สุดหรูในระดับราชสำนัก ด้วยดีไซน์ภายในที่ได้แรงบันดาลใจจากศิลปะไทยร่วมสมัย นี่คือรถไฟที่ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่คือ นวัตกรรมแห่งการเปลี่ยนโลกการเดินทางของมนุษย์ Nexus Velocity 2025 เมื่อความเร็วความหรูหราและเทคโนโลยีรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางของอนาคต โลกของการเดินทางไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกครั้งที่คุณขึ้น Nexus Velocity คุณไม่ได้แค่เดินทางแต่กำลังก้าวเข้าสู่อนาคตของประเทศไทยในปี 2025 อย่างแท้จริง